โอ้ย อยู่สิอยู่สิอยู่สิ โอ้ย อยู่สิอยู่สิอยู่สิ อยู่สิ หืม ใต้ซุ้มไม้ มักมีตัวมักมีตัว อืม ชะโดหนุ่มชะโดหนุ่ม โดดดีจริงๆเลยตัวนี้ ต้องตึงสายไว้นะครับเนี่ยเบ็ดเหมือนจะหลุด อย่าให้สายหย่อนนะ อย่าให้หย่อนอย่างเดียวครับ ยกขึ้นเลย ไซส์มันโลกว่าสองโลปลาชะโดครับผมนี่ ตัวนี้ก็ไม่ไม่ใหญ่มากนะครับประมาณ เกือบสองโลได้นะครับตัวนี้ กัดเหยื่อกะปอมบีบิ๊กบีนะครับ สีดำ งานยางปลาชะโดโดยตรง